ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนที่ติดตามชมในคลิปของ Saviour Entertainment ครับ แล้วนี่คือเกม The Order Delivery สั่งเลย หนึ่งแปดแปดหก ความมันของดูเป็นว่า
This council is now called to order.
โหมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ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 แล้วอันนี้เราก็มาประชุมเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ครับ
There is the terrible tragedy which has befallen us
ให้ตาย เด้ มันมีเรื่องอยู่ว่าผิดแปลกไป
serve as warning to those who defy the mandates of this office.
มันเป็นเรื่องแบบ แย่มาก มันเกี่ยวกับไอ้ พวกกลุ่มฮับบีทนั่นแหละ เออ
The late Sebastian Mallory did not perish
เซบาสเตียนน่ะ ต้องตาย
in the fight against the Half-Breeds.
ต้องตายด้วยว่าการต่อสู้กับพวกกลุ่มลูกครึ่ง
No. Died a victim of his own heedless enterprise
เขาตาย ด้วยเป็นเหยื่อ
and the negligence of those sworn to uphold the highest standards of duty and sacrifice.
แล้วจะให้ทำยัง ไงฮะ
And to what purpose?
Lord Chancellor, I must...
ท่านชัน เซลเลอร์
Public buildings destroyed.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Innocent citizens placed at risk.
เอาละ ให้ตายดิพวกคนทุกคนที่
Incalculable damage done to
เป็น คนบริสุทธิ์เนี่ยต้องตาย
United India Company property.
ก็เพราะว่าไอ้ United Company Unit หาเฮลเลยนั่นน่ะ
It is only by the mercy of Providence that an even greater disaster was avoided.
แล้วเราจะให้บอกว่าเราเข้ามาพวกแบบ
All this while not a single rebel was taken into custody.
Mercy เหรอ เพียงแค่คนกลุ่ม Rebel คนเดียวยังทำไม่ได้เลย
On the contrary, by their rogue actions, the knights in question may have done the enemy a great service.
เอาละใครมีคำถามต่อ
Lord Chancellor perhaps speaks too harshly.
ท่านจอร์จชันเซลเลอร์เดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวพูดก่อน
He would do well to remember that Sir Percival's force did uncover evidence
จำให้ดีๆก่อนดิเออ
of a rebel effort against the...
Circumstantial evidence. Mere supposition, all of which resulted in
หลัก ฐาน นะ หลักฐานสกรรมอ่ะเออ
deplorable calamity.
มัน ไม่มีอะไรดีเลยเอ
I will hear no more.
อ
With respect, Lord Chancellor.
เอาล่ะ
Down, Sir Galahad!
นั่งลงเดี๋ยวนี้เซ็กเลย
With respect!
ด้วยความ ซื่อสัตย์จริง
I, too, have lost a friend.
ฉัน เสียเพื่อนไป
More than a friend.
มากกว่าเพื่อนด้วย เขาเป็นพี่ ชาย
Great wrong to sully his name in such a manner.
You dance on the very edge of insubordination, Sir Knight.
คุณมองอะไรผิดหรือเปล่าฮะ อ่านไม่มองอะไรเอิกเลย
Apprehensive of my responsibility in this affair.
ตอนเนี้ยฉันไม่ สนใจอะไรนั้น
Yet if the same circumstances should present themselves,
ฉันต้องจัดการกลุ่ม Rebel ให้ได้
exactly as I have done,
ฉันต้องทำให้ว่าถูกสิ่ง
as Malory wished.
ที่สุด โดยความที่มารีเขาต้องการ อืมรู้สึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วฮะ
My lords!
เอ้าท่าน
The rebels have ambushed Lord Hastings' carriage.
พวกกลุ่ม Rebel มัน
He and his escort are trapped on the Westminster Bridge.
เข้าเข้ามา ล้อมพวกเราหมดเลย โอ้ชิดแล้วไง
All knights to arms!
อ่ะ
Protect Lord Hastings!
ทุกคนเตรียมอาวุธ ซะ
Let's eliminate these godless rebels once and for all.
ปกป้อง Lord เฮสติงเอาไว้ เร็วเข้า โอเคอะ
Sir Galahad,
ท่านกาลาฮัด
this matter is not yet over.
บางทีการตัดสินใจของ เจ้ามันอาจจะ
Someone will yet answer for Sebastian Mallory's death!
ผิดปากไป แต่ทุกสิ่งทุก อย่าง มันเกิดทุกทุกอย่าง
That you can be sure.
ด้วยการตายของเซอร์เมอรี่ ทีนี้เราต้องติดการติดอาวุธเลยนะฮะโอ้โห
Arm yourselves and take defensive positions on the bridge.
เออ ติดเอาไว้ติดอาวุธเอาไว้คุ้มกันลอร์ดเฮสติงให้ได้เข้าสู่ใน ภารกิจที่แปด
Galahad, your command.
เอาละกาลาฮัดตามมาเลยโอเค
Let's go.
ไปเถอะ โอเคฮะ มาแล้วโอ้โห ในฉากนี้ฉากนี้แบบเป็นฉากที่แบบว่าอลังการจริงเลยจริงครับเราต้องต่อสู้กลุ่ม Rebel เลยโอ้ท่านกระฮัด
The carriage carrying Lord Hastings was hit in the middle of the bridge.
ตอนนี้ท่าน Lord Hasting เนี่ยกำลังตกอยู่อันตรายอยู่
We're not sure if anyone's alive.
เราต้องช่วยอยู่นะ
Lucan, Igraine, Percival, with me.
ลุกกัน เอออยู่กับเราอ้าวอู้ พังไปแล้วฮะโอ้โห คนขี่ม้าขาวตายไปแล้วนะโอ้ให้ตายดิอืมรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นครั้งใหญ่หลวงนะฮะดูให้ดีๆโอ้ครับไปเลยไปเลยโอเคฮะมา ไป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 
Hastings may still be alive. We must reach him.
ปกป้องท่านเชสติ้งไว้ด้วยชีวิตอ่าโดนชาร์จไปแล้วนะ ต้องระวังนะครับพวกกลุ่มกลุ่มติดอาวุธไอ้ ปืนลูกซองมาอุ้ยโอ้โหโอ้โหนอนนอนครับคือมึงจะแรงไปถึงกันอ้าว ตายไปแล้วนะฮะต้องดื่มครีมเซเลบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้ยระเบิดอีก เดี๋ยวครีมเซเลบ ข้าลุกขึ้นอีกแล้วนะเฟ้ยข้าไม่กลัวหรอกข้าจะเกิดอะไรขึ้น ดูนี่ครับเราต้องใช้ครีมเซเลบต้องจัดการนะฮะมาอีกดิใครจะเป็นศพรายต่อไปปุ้งไม่ตายนะโอ้ยโอ้โหไม่สนใจชาวล็อกเลยเออเออ ขี้โอ้ โดนไปแล้วฮะโดนไปแล้วอืมเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหไอ้พวกนี้มันก็ใช้ปืนกระปิดกระปอยอย่างกับปืนฉีดน้ำเลยไม่ได้รู้ซะแล้วว่าข้ามาปืนสายฟ้าฟาดแบบต้องใช้สายฟ้าของปิกาจูนะครับปิกาจู attack มาครับเดี๋ยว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 ต้องต้องไปปืนปิกาจูครับปิกาจู attack เอออ่าปืนปิกาจูไป ไอ้ศพอะไรต่อไป มาเอ้ยโอ้โหเนาะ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 โอ้กูใกล้ตายแล้วยิงไม่กี่นัดแม่งตายนี่ขนาดปัดแล้วแบบระดับ normal นะฮะโอ้โห เออปืนปิกาจู attack ไป อ่า มาดิ ปิกาจู attack อ่าฮะ มาใครจะเป็นโดนโดนปิกาจูเข้าไป อืม มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปิกาจูเออเอ้ยระวังระวังระวัง โอ้ ระวังระเบิดนะฮะ อืม เดี๋ยวเรา ชาร์จชาร์จปิกาจูปิกาจู attack ไปอ่าฮ่า ไอ้เด้อืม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  เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันมันนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชาร์จก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปไปโอ้ บูมไปเลยฮ่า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 ไม่ได้กูหรอกฮ่าฮ่า ใครไปซบไล่ต่อไปแล้วต้องเช็คดูกันนะครับ คือใครจะถวายแบบความตายให้ถวายชีวิตมาเรามาหาเราครับเราจะได้แบบสังเวยความตายให้ เดี๋ยวต้องใช้ปิกาจูก่อนนะฮะอืม เอาละกำลัง reload จูมาอ้าวนั่นไงครับนี่เลยปิกาจูพิทักษ์โลกไปเลย <laughs> มาเดี๋ยวแป๊บนึงนี่อยู่ข้างบนใช่ไหมปิกาจูพิทักษ์โลกเช่นเดียวกัน อ้าว Rebel ทุกคนตายไปแล้วแต่รู้สึกว่าอาวุธอสูรเรากระสุนปิกาจูเราตอนนี้ใกล้หมดแล้วฮะมาเปิด รู้สึกว่านี่จะเป็น Lord Hastings นะครับมาดูดิว่าฉันเลย
Hastings out.
เฮ้อ
I'll cover you.
เอาละ
Igraine.
เอา Lord Hastings ออกไปตอนนี้เลยทุกคนช่วยยกเร็ว
Understood.
โอเคเตรียมตัว เออเออเอออ่าเรียบร้อย
We have him!
เอาละ
Everyone fall back to the palace!
เอาละไปทุกคนกลับไปที่ปราสาทเดี๋ยวนี้ไอ้หำโอเคอะบังเออ แม่งเอ้ยไอ้เชี่ ย
Where are you going?
เอ้าสีเทาจะทำอะไรเนี่ย
This is no time for vengeance!
มันไม่มีอะไรกันแล้ว
Come to your senses!
มาอืม ติ๊กกระจูพิทักษ์โลกโอ้ยใกล้หมดแล้วติ๊กกระจูพิทักษ์โลกใกล้หมดแล้ว ติ๊กกระจูพิทักษ์โลกเออ เหลือสามนะฮะให้ตายดิ ใช้กระสุนปิกาจูพิทักษ์โลกไปแล้วนะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไปตรงไหนเนี่ย มาครับโอเค อันนี้กระสุนยังเยอะอยู่นะฮะกระสุนปืนลูกโม่นะมันมาแล้วใช่ไหมโอ้โหเจอแล้วฮะ มาเป็นกลุ่มเหรอ มาเป็นกลุ่มเหรอยิงไข่แม่งเลยไข่แตกไปแล้ว ใครใครอยากไข่แตกเช่านี้ใครอยากทำหมันทำหมันฟรีนะครับทำหมันเพราะความตาย โอเคอืมไข่แม่ง เออปล่อยระเบิดไอติมเหรอบูม อ่าเออคิดจะปล่อยปล่อยระเบิดไอติมเหรอ ไอติมที่ไอติมไผ่ท้องอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องแจกไอติมอย่างนี้หรอกไอติมกากาไงไอติมกินแล้วบูมระเบิดเป็นโกโก้คานี้ไม่ข้าไม่ต้องการหรอกฮ่าฮ่าโอ้ยโอ้โหมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วไออัศวินนรกเนี่ย ไอเชี่ยวิ่ง เจอแล้วอัศวินนรกใหม่แล้วเดี๋ยวต้องอุ้ยแต่ว่าอาวุธปิกาจูนี่เต็มเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บูดโมแอทแทกไป นี่เลย ขึ้นสวรรค์ไปเลย ขึ้นสวรรค์เช่นกัน มา เออสวัสดีกันตอนนี้อะไรเกิดขึ้น เอาละเราต้องการกำลังเสริมโซเลสด่วนเซนเตอร์สาม ให้หากระหัตแล้วก็กลับไปเดี๋ยวนี้เออ โอเครับทราบท่านท่านหญิงอ้วโอ้โหยิงแม่งเลยทำหมันไปเลยทำหมันฟรีไม่ต้องคิดค่าใช้จ่ายใดๆพร้อมกับความตายที่มั่งมี โอเค มันมาแล้วเสียงอย่างงี้ ต้องต้องปิกาจูอย่างเดียวนะฮะ ไม่ไว้ใจด้วย ใครใครแม่ง ขี้ นี่ไงฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีไอตัวที่ถือปืนปืนลูกซองปืนลูกซองนี่โหดมากนะฮะ อยู่ใกล้ๆคือความตายมันเข้ามาบังเยือนเลยนะฮะ นี่ไงปืนลูกซองเหรอโอ้โหไม่ตายใช่ไหมไอ้เชี่ยโดนนัดเดียวกูตายเลยเฮียโอ้กิมเซฟช่วยด้วยกิมเซฟช่วยด้วย บึ้มยาฮ่าฮ่าฮ่าฆ่าขึ้นมาอีกแล้วไอ้เชี่ยโอ้โหเออเออเออเชี่ยต้อง อ่ากูยิงยิงอย่ายิงไอ้เหี้ยมึงอย่ายิงกูยิงอ้า โอ้โหแม่งกวนตีนจริงเลยจริงนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้เชี่ย เออทำหมันฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย เออ นโยบายรัฐบาลของฟรีมีดีในโลก มาเออโอเค ใครจะเป็นศพรายต่อไปข้ามานี่นี่เออทำหมันฟรีนะฮะทำหมันฟรี ด้วยกระสุนลูกเดียวพร้อมกับความตายโอ้ความฟิน ใครใครบอกว่าเงี่ยนมากนะครับมานี่เลยเดี๋ยวผมทำหมันฟรีให้ ทำหมันฟรีอะไร ทำหมันโอ้ยยังไม่ได้ฮะ ได้ไทยแอทแทก เดี๋ยวแป๊บนึง เออก่อนจะตายนั่งเอ้ยในเจ็ดนั้นนะอันตรายแล้วตอนนี้ โอ้บูมไปบูมไปเลยบูมไปเลย อืม ครั้งนี้ขอบอกว่าคือต้องจัดการไอตัวอัศวินนรกให้ได้นะ ไอ้ Dark Knight หาเหวอะไรนั่นไง Dark Knight มาแล้ว มึง Dark Knight เหรอ ปิกาจูพิทักษ์โลก ปิกาจูพิทักษ์โลกไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ปิกาจูพิทักษ์โลกนะ ใคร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 จะแบบกวนตีนต่อ ดูดิ เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วครับ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอยู่ข้างหลังต้องโจมตีเบื้องหลังนะฮะ มา ได้อยู่ไหนวะปิกาจูพิทักษ์โลกแม่งเลยเออ ตรงนี้ไปไม่ได้ให้ตายดิ ใครแม่งบูมบูมบูมเข้าไปวันเนี้ย แม่งกวนตีนวะ อย่าบอกว่าไอ้ไอ้ Dark Knight มันมาอีกรอบนึงอะ ถ้าทาง Dark Knight จะหายไปแล้ว อืมโหยังมีอยู่ฮะรู้สึกหมดแล้วไป ขึ้นอีกอันนึงดีกว่า มันมีปืนฆ่ามันให้หมดนั่นไง แม่งมาอีกแล้วโอ้โหมัน เอื้อปิกาจู ปิกาจู โดนไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเติมอาวุธก่อน ดูดิอาวุธมีไหม ไม่มีเลยดูดิความว่างเปล่ามาเพียบเลยเนี่ยไอ้ตายดิเออ มาขอให้มีครับ ต้องขึ้นไปอย่างเดียวเท่านั้นละมาขึ้นไปดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คอาวุธก่อนดูดิว่าอาวุธมันจะมีได้ไหม มามาขออาวุธเติมได้ฮะเติมได้เติมได้จะโอ้ยไม่มีไอ้เชี่ย ง ปิกาจูอะโอ้ปิกาจูนรกอะไม่มีเลย กูจะเอากระสุนปิกาจูอะมาขึ้นไป เอื้อ
You two! I need one over here, the other on the...
น้ำมัน มาเดี๋ยวนี้เลยเออ มาครับตอนนี้เราเจอหัวหน้าหัวหน้ากลุ่ม Rebel แล้ว
Come on, hurry!
เร็วๆ
Sentinel three, I need air support.
เซเนลสามตอนนี้เราต้องการกำลังเสริม
We are approaching your position, Sir Galahad.
เอาล่ะเรากำลังเข้าในจุดที่
Acknowledge.
มอกเป้าหมายโอเครับทราบมาฮะ มามึงได้ตายแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิกาจู attack ทำไมเอ้ยเชี่ย ปิกาจู attack ก็ไปเลย ท่านกาลาฮัต ตอนนี้เราเจอกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการแล้ว เอาล่ะรู้สึกว่าจะมีคนที่บอกว่าใช้ โอ้โหมึงใช้ปืนปืน cannon เลยเหรอเนี่ยเด็ก cannon นะฮะ ระวัง โหแม่งใช้อาวุธหนักๆทั้งนั้นเลย ท่านกาลาฮัต โอเคเลย มาระเบิดไอติม คว้าระเบิดไอติมไปแล้วบูมไอติมนรกอะระเบิดแตกตายไปเลย ไอ้เชี่ยมึงดักไหนมาอีกแล้วต้องคว้างระเบิดก่อน แม่งดักไหนมาอีกแล้วเนี่ย มึงไอ้เชี่ยโอ้โห ล้มอีกแล้วนะฮะโอ้อย่ายิงอย่าซ้ำเติมอย่าซ้ำเติมวิถีซามูไรฮะอย่าซ้ำเติมนะครับมาดึงทีมเซเลบแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ดักไหนแต่มันถือปืนลูกซอง แม่งเขาก็มีค่าพอๆกันแล้วมึงตายไปเลยนี่เลยต้อง backside ป่ะ backside attack backside community backside infinite backside infinite เออ ตอนนี้ใกล้ตายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเลิกซ่าสักที ข้าแก่แล้ว มาครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วมาฟื้นกลับเหมือนเดิมโอ้โหมีคนยิงอีกนะมีคนยิงมีคนยิงโอ้ยเยอะเยอะมึงตายไปเลยไป เอาละมันกำลังโจมตีเราอยู่ อ้ว เอาละ reload อ้วหัวแตกไม่เป็นไรอ้วเออทำไมอะมาต่อไปเดี๋ยวกระสุนสุดท้ายต้องใช้กระสุนปิกาจูเลยนะฮะปิกาจูนี่เองมามึงได้ตายแน่ไอหุ่มเลเบลหัวกล้วย แล้วก็ ปิกาจูมีโลกไปเลยหัวแตกเลย ฮ่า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 
Army is en route. They will contain the threat from here.
Fuck the army.